คนที่เกิดวันอังคารค่ะ ในช่วงเจ็ดวันข้างหน้านี้จะเจอเจอเรื่องราวอะไรบ้างนะคะหยิบไพ่สามใบค่ะ ใบแรกค่ะ เด็กถือไม้เท้าค่ะ ใบที่สองค่ะ แปดถ้วยค่ะ ใบที่สามค่ะ เดอะสตาร์ค่ะ คนที่เกิดวันอังคารนะคะ ในช่วงเจ็ดวันข้างหน้านี้นะคะ คุณมีโอกาสนะคะ ที่จะได้เดินทางนะคะ ไป ในที่ต่างๆนะคะ หรือบางคนถ้าไม่ได้เดินทางนะคะ อาจจะได้มีโอกาสที่จะต้องไปทำงานในสถานที่ ต่างๆ หรืออาจจะต้องมีการทำงานที่ค่อนข้างจะ มีโอกาสที่จะต้องเดินทางไปไหนมาไหนนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ การงานของคุณจะค่อนข้างรัดตัวนะคะ มีความยุ่งนะคะ มีงานที่ค่อนข้างหนักนะคะ จนทำให้คุณไม่มีเวลานะคะ ให้กับ คนที่คุณรักนะคะ ทำให้เวลา นี้นะคะ อาจจะมีการห่างเหินกันนะคะ ไม่มีเวลาพูดคุยกัน เพราะเวลาไม่ตรงกันนะคะ แต่คุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หรือมีแรงบันดาลใจใหม่ๆในช่วงเวลานี้นะคะ คุณอาจจะได้พบกับสิ่งที่ทำให้เกิดแรงบันดาลใจในการทำงานนะคะ หรือว่าการเรียนรู้ของคุณนะคะ ทำให้คุณได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ และมีผลดีต่อตัวคุณนะคะ หรือบางคนอาจจะได้เริ่มต้นงานใหม่ในช่วงเวลานี้ค่ะ ก็ขอให้คนที่เกิดวันอังคารทุกคนโชคดีกันนะคะ ถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ